โรคหัวใจเป็นปัญหาสาธารณสุข และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่สำคัญอันดับสาม รองจากโรคมะเร็งและอุบัติเหตุ นอกจากจะทำให้เกิดความสูญเสียชีวิตแล้ว ยังก่อให้เกิดความสูญเสียด้านทรัพย์สินที่จะต้องนำมาใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล อีกทั้งโรคหัวใจและหลอดเลือดยังเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่สำคัญของประเทศ โดยเฉพาะโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันรายใหม่ แต่ละปีพบมากกว่า สองหมื่นสองพัน ราย
ในปัจจุบันเนี่ยพบว่ามีผู้ที่เสียชีวิตกระทันหันค่อนข้างมากนะที่ตกเป็นข่าวทั่วไปนะครับ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่นะครับก็เป็นจาก การเกิด ภาวะที่ว่าเป็น หลอดเลือดหัวใจอุดตันเฉียบพลันนะครับ หรือในภาษาอังกฤษก็เป็น acute coronary syndrome หรือว่า heart attack หรือว่า myocardial infarction นะครับอย่างไรก็ตามนะครับโรคนี้ก็เป็นโรคที่ทำให้เกิดเสียชีวิตเฉียบพลันได้นะครับสมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยนี้ได้คำนึงความสำคัญของโรคนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็น โรคที่นำไปสู่การเสียชีวิตที่ค่อนข้างจะเจอพบได้บ่อยนะครับ เราก็มีการศึกษาทำการศึกษาเป็นการลงทะเบียนผู้ป่วย ที่เป็น โรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะครับ ที่เป็น เอ ซี เอส ที่ว่าเป็นไทย เอ ซี เอส History ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ ครั้งแรกในปี สองพันสอง นะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับ มีการลงตีพิมพ์ พบว่านะครับคนไข้ที่เป็นโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเนี่ยจะมีอัตราเสียชีวิตค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเทียบต่างประเทศประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเราก็พบว่าปัจจัยสำคัญเนี่ยคือคนไข้เนี่ยมาหาโรงพยาบาลช้าเกินไป ได้รับการวินิจฉัยที่ล่าช้าหรือการรักษาที่ ไม่ได้รับการรักษาที่เหมาะสม ไม่ว่าการทำบอลลูนหรือว่าการขยายเส้นเลือดในเวลาที่รวดเร็วนะครับ ซึ่งต่อมาก็มีการศึกษาใน ลงตีพิมพ์ในปีที่แล้วนะครับ ในคนไข้กลุ่มเดียวกันก็คือเป็นคนไข้ที่เป็นหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันนะครับ แต่อาจจะคนละโรงพยาบาล ก็พบว่าอัตราตายลดลงมากนะครับ ลดลงน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงที่นอนโรงพยาบาลนะ อัตราตายคืออัตราตายที่นอนโรงพยาบาลใน ช่วงที่ก่อนกลับบ้านในโรงพยาบาลประมาณ เจ็ด วันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็พบว่าเนื่องจากว่าเรามีการวินิจฉัยที่รวดเร็วขึ้น นะครับ โดยการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เรามีการรักษาที่เหมาะสมรวดเร็วขึ้น ในการทำให้ยาละลายลิ่มเลือด หรือการทำบอลลูนขยายเส้นเลือดนะครับ และมีระบบส่งต่อที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นคนไข้ของเราก็มีความรู้เรื่องหัวใจมากขึ้นนะครับ เมื่อเป็นก็ทราบว่าต้องไปโรงพยาบาลไหนนะครับ ต้องไปมีระบบส่งต่ออย่างไรนะครับ
ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน เป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่สำคัญของประชากรโลก สำหรับประเทศไทย เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับสาม รองจากอุบัติเหตุและโรคมะเร็ง
สำหรับท่านที่มีอาการแน่นอกเฉียบพลันนะครับ หรือคิดว่าตัวเองเป็นโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน คือมีอาการแน่นอก ทันทีนะครับ และเป็นอยู่นานเกินห้านาทีนะครับ ท่านให้ไปโรงพยาบาลใกล้บ้าน เพื่อให้แพทย์ตรวจร่างกายทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ซึ่งถ้าท่านแพทย์ตรวจพบว่าท่านมีภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ก็จะมีการรักษาอยู่ก็คือการให้ยาให้ออกซิเจนท่านนะให้ยาแก้ปวด และแพทย์ก็จะทำการ ตรวจหลอดเลือดหัวใจนะครับ ในบางที่ที่สามารถทำได้นะครับ ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจก่อนนะครับ แล้วก็ตรวจหลอดเลือดหัวใจ ถ้ามีหลักฐานว่าหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ถ้าท่านไปโรงพยาบาลที่เล็กๆ หลังจากแพทย์ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้ว ก็จะให้ยารับประทานนะครับ ให้แอสไพรินเคี้ยว ให้ยาขยายเส้นเลือด นะครับ แล้วก็จะทำทำการส่งต่อไปโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่า ที่สามารถทำบอลลูนได้ ในกรณีที่ไม่ห่างไกลกันนัก แต่ถ้าสถานที่ห่างไกลมาก แพทย์ในโรงพยาบาลนั้นอาจจะพิจารณาให้ยาละลายลิ่มเลือด เพื่อให้เส้นเลือดมันเปิดนะครับ แต่ถ้าไม่สามารถเปิดด้วยยาได้ คือไม่สำเร็จ ท่านจะมีอาการเจ็บเนื้ออยู่ แพทย์ก็จะส่งตัวท่านไปโรงพยาบาลที่ ทำการฉีดสีตรวจหลอดเลือด เพื่อจะขยายหลอดเลือดให้กว้างขึ้น โดยการใส่บอลลูนไปขยาย แล้วก็ใส่ขดลวดค้ำยันไว้ อันนี้เป็นแนวทางการรักษาโดยทั่วไป ซึ่งอันนี้ท่านที่เป็นโรคนี้ก็จะ ได้รับการรักษาอย่างมาตรฐาน ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยเนี่ย มีโรงพยาบาลทั้งหมด สิบสอง เขต บวก หนึ่ง เขตในกทม มีโรงพยาบาลที่เป็นศูนย์สำหรับการทำบอลลูนนะครับ ไม่ว่าเป็นภาครัฐบาลหรือภาคเอกชนสำหรับบริการท่านอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ประชาชนทั่วไปก็สามารถไปรับบริการได้ เนื่องจากเป็นภาวะฉุกเฉินนะครับ สมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ก็มีความปรารถนาดีต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่หวังว่าจะให้คนไทยนะครับ หรือผู้ป่วยคนไทยเนี่ยมีสุขภาพหัวใจที่ดีนะครับ ซึ่งการมีสุขภาพที่ดีก็นำไปสู่ทำให้ท่านมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้ชีวิตประจำวันท่านอย่างมีความสุขนะครับ คือมีความสุขกายสุขใจ ซึ่งเป็นความปรารถนาดีของสมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทย